คุณกับเขามีโอกาสที่จะได้คืนดีกันอีกไหม จะได้กลับมาคบกันไหม อันนี้พูดถึงใครบางคน ไม่ว่าจะเลิกลากันไปกี่เดือนหรือกี่ปีให้คุณตั้งจิตนึกถึงใครบางคนนะคะ คุณกับเขามีโอกาสจะได้กลับมาคืนดีหรือว่าพูดคุย คบกันอีกไหม ชาวกลุ่มที่1ชาวกลุ่มที่2แล้วก็ชาวกลุ่มที่3คุณกับใครคนนั้นจะมีโอกาสได้กลับมาคืนดี คบกันหรือว่าอยู่ด้วยกันอีกไหมนะคะ1 2แล้วก็3ดูชาวกลุ่มที่1นะคะ มีโอกาสค่ะ เพราะว่าประตูยังไม่ปิด ช่องทางอาจจะเกิดจากการสื่อสาร ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายทักก่อนหรือเขาทักก่อนก็ตาม มีโอกาสที่ในไม่ช้านะคะ จะได้คุยกันอีกนะคะ ส่วนจะไปต่อกันไหมอยู่ที่คุณกับเขานะคะ ดูชาวกลุ่มที่2นะคะ คุณกับเขามีโอกาสจะได้กลับมาพูดคุยทักทาย คบหากันอีกไหม ยังมีโอกาสค่ะ เขายังคงมองมาที่คุณ เขายังคงคิดถึงเรื่องของคุณ ต่อให้ในเคสว่า เฮ้ย ปัจจุบันเขาอาจจะแบบออกนอกกรอบหรือไปมีใครก็ตาม อันนี้แม่หมอมองว่า เขามีโอกาสที่จะเลิกลาหรือมีปัญหากับฝั่งนั้นในอนาคตนะคะ แล้วก็ คือเขายังคงจิตของเขายังคงตั้งมั่นอยู่ที่คุณ ถึงแม้ว่าเขาทำผิดต่อคุณเนาะ แล้วก็เป็น free will ของคุณนะคะ ว่าจะให้โอกาสเขาไหม ยังมีโอกาสค่ะ ดูชาวกลุ่มที่3ค่ะ ชัดเจนค่ะ ยังมีโอกาสที่จะได้พูดคุย พบเจอ ยังมีโอกาสที่เขาจะทักมาง้อคุณ ยังมีโอกาสที่จะได้คุยได้คบ หรือแม้กระทั่งจะได้อยู่ด้วยกันอีกนะคะ วันนี้ทั้ง3กลุ่มเป็นบวกนะคะ ประตูแห่งโอกาสยังไม่ได้ปิดตาย และทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับ free will ของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวกลุ่มที่1 2 หรือ 3 จะเป็นคุณตัดสินใจเองนะคะ ก็ขอให้โชคดีกันทุกท่านนะคะ